DCA หุ้นใน SET50 ทุกเดือนทุกเดือนเป็นระยะเวลา 5 ปี แล้วหุ้นตัวไหนล่ะจะให้ผลตอบแทนทำให้เงินของเราเติบโตสูงสุด โดยผมได้ใช้เครื่องมือฟรีที่ชื่อว่า Backtesting ที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆในคลิปคราวก่อนมาค้นหาหุ้นใน SET50 50 ตัวครับ และคัดมาเพียง 5 ตัวที่ได้ผลตอบแทนทำให้เงินของเราเติบโตสูงสุดคุ้มค่ากับการที่เรา DCA มานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่าเป็นหุ้นตัวไหนอย่าพลาดคลิปนี้ครับ
I choose you.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมบอยพนักงานประจำนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าและเจ้าของโรงแรม The Great Winter เชียงราย ก่อนอื่นเลยเนาะเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับว่าเครื่องมือ Backtesting เนี่ยเขาใช้กันยังไงผมน่ะจะแปะลิงก์วิธีการใช้ไว้ข้างบนนะครับข้างล่างนะครับคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆลองกลับไปดูนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ฟรีแล้วก็สามารถทำให้เรารู้ได้ด้วยนะครับว่าหุ้นตัวไหนเมื่อเรา DCA ผ่านมา 5 ปีที่ผ่านมานะครับเป็นหุ้นที่ประสบความสำเร็จในการใช้กลยุทธ์ DCA และสามารถที่จะให้ผลตอบแทนกับเราได้ครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ได้ใช้เครื่องมือนั้นมาค้นหาหุ้นใน SET50 ตัวแรกที่มี Market Cap แล้วก็มีสภาพคล่องมากที่สุดในหุ้นไทย 50 ตัวและคัดมา 5 ตัวครับที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุดทำให้เงินของเราเติบโตมากที่สุดในการ DCA ทุกเดือนทุกเดือนเป็นระยะเวลา 5 ปีครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาพบกับอันดับที่ 5 ที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดกันเลยครับซึ่งหุ้นที่ให้ผลตอบแทนอันดับ 5 ของเราได้แก่ EA Energy Absolute หรือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ที่ดำเนินธุรกิจพลังงานทดแทนและยังมีการทำในเรื่องของแบตเตอรี่ช่วงหลังก็มีการทำรถเมล์ EV อีกด้วยนะครับในการ backtesting ครั้งนี้ผมก็ได้ใส่เงินลงไปเดือนละ 10,000 บาทครับ DCA เดือนละ 10,000 บาทเป็นระยะเวลา 5 ปีโดยผลการทดสอบ Capital Gain ราคาที่เติบโตนะครับของเราจะบวกขึ้นไป 304,985 บาทหรือบวกกว่า 64.59% เชียวนะครับแล้ว dividend ที่เราถือมาตลอด 5 ปีนั้นก็จะได้ 8,730 บาทครับรวม Capital Gain กับ Dividend แล้วเราก็จะได้ผลตอบแทนบวกมาที่ 313,715 บาทในระยะเวลา 5 ปีที่เรา DCA มาครับมาลองดูข้างล่างกันครับเงินลงทุนของเราทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 472,215 บาทแล้วราคาต้นทุนเฉลี่ยต่อหุ้นที่เราซื้อมาทุกเดือนทุกเดือนนะครับทุกวันที่ 25 ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ 40 บาท 71 สตางค์และมูลค่าณวันที่ 8 กันยายน 2564 มูลค่าทั้งหมดจะอยู่ที่ 77,200 บาท มูลค่าหุ้นณวันนั้นก็จะอยู่ที่ 67 บาทครับ และหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเติบโตอันดับ 4 ของเราก็คือ CBG คาราบาวแดงพี่แอดนั่นเองครับ ผมได้ใส่เงิน DCA ทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาทเท่ากันครับ เป็นระยะเวลา 5 ปี คาราบาวแดงเมื่อลงทุนทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาทครับ จะให้ Capital Gain ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาบวก 338,600 บาท หรือบวกมากกว่า 101% เชียวนะครับ ส่วน Dividend ปันผลน่ะที่ได้มาก็รวมกันก็จะเป็น 29,185 บาทครับ รวม Capital Gain บวกด้วย Dividend น่ะก็จะอยู่ที่ 367,785 บาท และข้างล่างครับ เงินลงทุนทั้งหมดของเราตลอดระยะเวลา 5 ปีก็จะอยู่ที่ 334,800 บาท ราคาต้นทุนเฉลี่ยของเราก็จะอยู่ที่ 64.38 สตางค์ ราคา Market Cap ณวันที่ 8 กันยายน 2564 ก็จะอยู่ที่ 673,400 บาท ราคาหุ้นก็อยู่ที่ 129 บาท 50 สตางค์ครับ โดยผมขอให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับจำนวนรายการทั้งหมดเนี่ย โดยโปรแกรมตัวเนี้ยหุ้นตัวเนี้ย CBG เขาสามารถที่จะ test ได้สูงสุดนะครับ 45 งวดนะครับ ก็คือไม่ครบแบบ 5 ปีนั่นเอง เพราะว่าราคาหุ้นน่ะเมื่อ DCA เดือนละหมื่นน่ะจะมีบางช่วงครับที่การ DCA เดือนละหมื่นน่ะไม่พอปลดล็อตคือขั้นต่ำเดือนละ 100 หุ้นนั่นเองครับ แต่แม่ก็ให้ผลตอบแทน Capital Gain นะแบบ 100% เชียวนะครับสำหรับ CBG ครับ มาหุ้น DCA เติบโตอันดับ 3 ก็ได้แก่ KCE โดยผมได้ใส่ DCA เดือนละ 10,000 บาทเป็นระยะเวลา 5 ปีเท่ากันครับ Capital Gain หรือราคาหุ้นที่เติบโตของ KCE อยู่ที่ 738,827 บาท หรือบวกมากกว่า 179% เชียวนะครับ มาดู Dividend อยู่ที่ 31,210 บาท รวม Capital Gain กับ Dividend ก็จะได้บวกอยู่ที่ 770,037 บาทครับ โดยโปรแกรมสามารถคำนวณได้ 50 งวด เงินลงทุนทั้งหมดเป็นจำนวน 410,923 บาท และราคาเฉลี่ยต้นทุนต่อหุ้นที่เรา DCA มาตลอด 50 งวดก็อยู่ที่ 28 บาท 15 สตางค์ ราคาณวันที่ 6 กันยายน 2564 ก็คือ 1,149,750 บาท ราคาหุ้นณวันนั้นก็คือ 78 บาท 75 สตางค์ นี่ก็คืออันดับ 3 ของเราครับ อันดับ 2 หุ้น DCA เติบโตใน SET50 ได้แก่ STA หรือศรีตรังกรุ๊ปผู้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับยางนั่นเองครับ โดยผมจะใส่เงินไปเดือนละ 10,000 บาท ทุกเดือนทุกเดือนเป็นระยะเวลา 5 ปีเช่นกัน Capital Gain ราคาหุ้นที่เติบโตของ STA หรือศรีตรังอันดับ 2 ของเราก็จะบวกอยู่ที่ 15,027 บาท.47 สตางค์ครับหรือบวกมากกว่า 150% เชียวนะครับ dividend ของเขาอ่ะก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับก็คือให้อยู่ที่ 183,764 บาท 4 สตางค์รวม Capital Gain บวกด้วย Dividend ของเราอ่ะตลอด 5 ปีที่เรา DCA มานะครับก็จะบวกอยู่ที่ 999,013 บาท 51 สตางค์เงินลงทุนทั้งหมดตลอดระยะเวลา 5 ปีหรือ 60 เดือนของเราก็คือ 542,336 บาท 3 สตางค์และราคาเฉลี่ยต่อหุ้นของเราเมื่อลงทุนซื้อทุกเดือนทุกวันที่ 25 นะครับก็จะอยู่ที่ 15 บาท 8 สตางค์เท่านั้นครับส่วนราคาของศรีตรังอ่ะณวันที่ 8 กันยายน 2564 มูลค่าตลาดก็อยู่ที่ 1,357,565 บาท 50 สตางค์และราคาหุ้นณวันนั้นก็อยู่ที่ 37 บาท 75 สตางค์และนี่ก็คืออันดับ 2 ของเราครับมาเจอกับอันดับ 1 กันบ้างมาถึงอันดับ 1 หุ้น DCA เติบโตอันดับ 1 ใน SET50 ของเราได้แก่ ความจริงอ่ะอันดับ1อ่ะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ 1 ตัวก็คือ Delta ครับแต่ว่า Delta เนี่ยก็ปล่อยๆเข้าไปเถอะเนาะเขาคือเทสลาเมืองไทยนะครับละไว้ในฐานที่เข้าใจนิดหนึ่งส่วนอันดับ1ของเราจริงๆอ่ะได้แก่ Com7 ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ IT โดยผมได้ทดสอบ DCA เดือนละ 10,000 บาทเท่ากันเป็นระยะเวลา 5 ปี ผลการเติบโตของราคาหุ้น Com7 อ่ะ Capital Gain อยู่ที่ 1,458,185 บาท หรือบวกกว่า 279% เชียวนะครับ Dividend ของเขาอ่ะก็ให้อยู่ที่ 63,665 บาท รวม Capital Gain บวกด้วย Dividend แล้วอ่ะเรา DCA มาตลอดทาง 5 ปี 60 งวดนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 1,521,850 บาท และเงินลงทุนของเราไปซื้อทุกงวดทุกงวดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 522,365 บาทเท่านั้นเองครับ ราคาเฉลี่ยต่อหุ้นนะที่เราได้ถืออยู่ก็อยู่ที่ 18 บาท 86 สตางค์ ราคา Market ณวันที่ 8 กันยายน 2564 มูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ 1,980,550 บาท ราคาหุ้นณวันนั้นก็อยู่ที่ 71 บาท 50 สตางค์ เรียกได้ว่าโตขึ้นมาแบบ 2 เท่าเลยทีเดียวครับสำหรับ Com7 ครับ อันดับ 1 ของเรานั่นเองเป็นยังไงครับ ตรงกับที่เพื่อนๆคาดการไว้หรือเปล่า หรือเพื่อนๆมีหุ้น 5 ตัวนั้นหรือเปล่าครับ หรือว่าได้ DCA ไว้ตัวไหนบ้างหรือเปล่า ผมก็แนะนำเพื่อนๆอย่างยิ่งเนาะให้ลองใช้เครื่องมือนี้ครับ Backtesting เข้าไป test หุ้นในที่เราสนใจในการ DCA การ DCA เนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ระยะยาวและใช้ความอึกถึกทนจริงๆครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกตั้งแต่แรกเป็นหุ้นที่ถูกแล้วมันก็จะให้ผลตอบแทนเยอะๆแบบนี้ไงครับลองเอาไปใช้กันดูได้เลยครับ แต่การ DCA 5 อันดับในครั้งนี้ผมขอให้เพื่อนๆนะสังเกตนะครับว่าหุ้นนะที่ให้ผลตอบแทน 5 อันดับที่เติบโตครับมันจะมาจากหุ้นที่มีราคาหุ้นหรือ Market Cap ค่อนข้างยังน้อยอยู่นะครับคือโตแบบว่าประมาณ 1 เป็น 2 ครับ 2 เป็น 4 4 เป็น 8 ประมาณนั้นครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะทำให้การเติบโตของหุ้นนะในระยะเวลา 5 ปีเติบโตราคามันเมื่อเรา DCA เติบโตนั่นเองครับแตกต่างจากบริษัทใหญ่ๆเนาะที่มี Market Cap เยอะแล้วนะครับแล้วก็มีราคาหุ้นแบบเยอะการที่ราคาหุ้นของเขาจะเติบโตแบบจาก100เป็น200เนี่ยมันค่อนข้างทำได้ยากไงครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะระมัดระวังในการเลือกหุ้น DCA ตรงนี้ด้วยกันครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันมาจนจบถ้าหากเป็นประโยชน์กับคนที่คุณรักก็สามารถที่จะส่งคลิปนี้ให้กับเขาได้นะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ Boy Story Live ช่วยกดให้หน่อยครับยังมีคลิปดีๆอีกเพียบ แล้วพบกับสาระดีๆเชิงสตาร์ทอัพสร้างชีวิตตัวเองจากสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยครับให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่ผมถนัดแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ